สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ น้องๆที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ก็ลองนำเลขที่หมอการให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางนะคะ ในการเสี่ยงโชคนะคะนะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยหวยรายวันหรือหวยอะไรก็แล้วแต่นะคะนะจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมาสลับหน้าสลับหลังนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ อันนี้ เลขจะเข้าหรือไม่เข้าอันนี้หมอการไม่ทราบนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะ ว่าเลขมงคลนะคะประจำวันที่สิบแปดนี้นะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ เลขน้อยนะคะ ความเสี่ยงมันก็น้อยนะคะนะจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมาสลับหน้าสลับหลังนะคะ คู่สองคู่นะคะ ความเสี่ยงมันก็ น้อยนะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะเฮงๆนะคะ วันนี้หวยรัฐบาลของหมอการเนาะเข้าตัวเดียว เข้าสามตัวเดียวนะคะ หมอการก็ เสียงไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> เอาใหม่นะ สับละเอียดหน่อยนะคะ แปลงเลขด้วยนะทุกคน อยู่ที่ดวงนะแต่ละคนนะคะ อยากแปลงก็แปลงนะคะสำหรับคนที่ อยากจะแปลงก็อาจจะเป็นโชคของคนนั้นก็ได้นะคะ นะเลขเจ็ดก็เป็นเลขหนึ่งนะคะ เลขเก้าก็เลขหกเลขแปดก็คือเลขสามนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ พอแล้วนะ เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่สิบแปดนะคะ มีนาคม นี้นะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ โอเคนะคะ ได้มาแล้ว เรามาดูกันนะคะ หก สาม หนึ่งนะคะ หกสามหนึ่งนะคะทุกคน หกสามหนึ่งนะคะ หรือถ้าใครอยากจะแปลงนะคะ ก็เก้าสามหนึ่งนะคะ หรือสามก็แปดก็ได้นะคะนะแล้วแต่นะคะหกสามหนึ่งนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะ หกสามหนึ่งนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ